สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ครับ มาเบิ่งความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง หลังจากสร้างโฮมวันศรีสะเกษครับเพิ่นเอาสีมาให้ลองครับ แต่ละโทนบ่คือกันพี่น้องสิมีหลายโทนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปติดตามรับชมครับ นี่ครับก่อนจะไปติดตามนี่ครับเบิ่งแม่ใหญ่เกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้องนี่ครับแม่ใหญ่เกี่ยวหญ้าให้งัวนี่
เออหัวควรอะไร
นี่
งานแน่นอน
นี่ครับ เอฟ ซี หลายคือกันเลยครับนี่แม่ใหญ่น้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง เกี่ยวหญ้าให้วาสนาครับงัวในคอกก็ย่างหลาย อีกบ่โดนเกี่ยวข้าวออกก็สิได้ปล่อยแล้วพี่น้องนะครับ
วันนั้นคือลมพัด
อืม
เน่าหมดแล้วเนาะ
นี่ครับ คือแม่ใหญ่น้องอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งข้างในครับที่ช่างเพิ่นได้ลงสีครับ แต่ละโทนครับ โทนออกเทาๆพี่น้องหนึ่งสามห้าขีดห้าพี่น้องกับหนึ่งสามห้าขีดสองนี่ครับ หลังจากช่างเพิ่นได้เอามาให้ลองเบิ่งครับ ให้แม่น้อยได้เบิ่งว่าสิออกมาในรูปแบบใดว่าเจ้าของบ้านเพิ่นสิมักบ่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งส่วนที่ช่างเพิ่นลองไว้ครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง ทาเพื่อที่ให้เจ้าของบ้านเบิ่งว่าสิมักโทนใดพี่น้องนี่ครับ อันนี้หนึ่งสามห้าขีดสองครับ ข้างบนที่ช่างเพิ่นกำลังทาอยู่พี่น้อง นี่ครับ ส่วนโทนนี้ครับหนึ่งสามห้าขีดห้าพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสสีแต่ละกระป๋องครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือทาทดลองไว้ เพื่อที่จะให้เจ้าของบ้านเพิ่นได้เลือกอีกรอบหนึ่งพี่น้อง นี่เพื่อให้เจ้าของบ้านเพิ่นมาแล้วใส่เพิ่นว่ามักโทนใดก็สิให้เลือกเลือกเอาครับพี่น้องนะครับก็สิออกมาประมาณนี้แต่ละโทนนะครับฝากเป็นกำลังใจครับให้สร้างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็โทนออกเทาครับ เทาอ่อนๆจักหน่อยพี่น้อง
ไล่มาเลยที่ตอดไล่มาเลย
นี่ครับ อันนี้ก็คือสีจริงครับ ทาไว้ อืม
ถือเยอะเบิ่งถือกระป๋องมันไหน ชุดหนึ่งชุดสอง มันกระป๋องตัวนั้นก็ยังหันกระป๋องโต
นี่ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ได้ชมกันครับนี่ อืม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่ช่างเพิ่นได้ ทาไว้
มันก็หมดปลอดภัย
นะครับ ก่อนสิทาสีจริงพี่น้องเพิ่นก็สิได้รองพื้นก่อนครับ อืม รองพื้นด้วยสีขาว สีรองพื้น แล้วค่อยทาสีจริงลงไปก่อน นี่ครับ เดี๋ยวพี่น้องถ้าติดตามครับ รับชมว่าแม่น้อยเพิ่นสิเลือก โทนใดพี่น้อง นะครับ แต่ละโทนก็ แตกต่างกันไปครับ ความสวยงาม แล้วแต่คนมักครับ นะครับ อันนี้ก็ทาไว้ส่วนหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้เจ้าของบ้านเลือก อืม ก็ฟังทางนี้พี่น้อง อันนี้หนึ่งสามห้าขีดสองครับโทนนี้โทนเทาอ่อนๆครับ ส่วนโทนเทาเข้มกับหนึ่งสามห้าขีดห้าครับ นี่ก็คือรหัสสีพี่น้อง รหัสสีแต่ละกระป๋องก็บ่คือกัน นี่ครับอันนี้ก็สิอีกรหัสหนึ่งพี่น้องครับ อืม หนึ่งสี่หนึ่งนี่ครับขีดห้าพี่น้อง นี่ โฮมวันเพิ่นเอามาให้ลองก่อนไม่ให้เจ้าของบ้านเพิ่นเลือก นี่ครับ อันนี้ก็คือสีเบเยอร์คู่ครับพี่น้อง อืม สีเบเยอร์คู่ สีสวยๆครับ นี่ครับใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้สร้างพี่น้องนะครับ เบิ่งบรรยากาศการทำงานครับคือคืนพี่น้องสร้างสีเฮา หลังเข้ามาเป็นมือที่สี่แล้วนะครับ นี่ครับส่วนข้างบน ฝ้าเฮานี่ครับ สร้างมันก็ได้ลงสีจริงแล้วพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นสีจริงเลยครับฝ้านี่ครับส่วนผนังยังพี่น้อง เดี๋ยวให้เจ้าของบ้านเพิ่นมาก่อนครับ นี่ครับพี่น้องห้องนี้สร้างมันก็ทาไว้ส่วนหนึ่งแล้วครับ อันนี้ก็สิเป็นสีขาวโอโม่ครับ หลังทาไว้ให้แม่หน่อยมาเลือกอีกรอบหนึ่งพี่น้องว่าสิ เอาแบบนี้บอนะครับ ก็สิประมาณนี้ นะครับฝ้าเฮาก็ได้ลงสีจริงแล้วนะครับ นะครับส่วนฝ้ามีแต่สีจริงนะพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็ฝ้าน้องยิงครับห้อง อันนี้ก็ได้ลงสีจริงเป็นที่เรียบร้อยก็เหลือแต่ผนังนี่แหละครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมครับไปเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้สร้างนี่ครับความคืบหน้า เข้าสู่มือที่สี่แล้วครับสร้างสีเขามาทำงานพี่น้องแป๊บเดียว นะครับ ความรวดเร็วครับ บ่มีการย่อยใส่กระเบื้องพี่น้องรับประกันได้ครับสะอาด
ไหน ผมมาแล้วนี่กระป๋องอยู่นี่ โอ้อยู่มองหันนั่นเด้อ
เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นี่แหละครับ ความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มีให้พี่น้องเห็นเรื่อยๆครับ อืม คลิปนี้ผมขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่เข้ามารับชม ผมก็สิขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ
นี่นี่นี่แม่นบ่นี่ อยู่เทิงอยู่ว่านี่